เป๋าใส่เปิดเปิดรถให้นะเปิดรถให้นะ
โอ้ยลืมลืมว่ากุญแจรถอยู่นี่
มียางมัดผมไหมอ่ะ
มีอยู่หน้ารถนี่ก็เรามาซื้อของนะคะ ไปงานวันที่ห้าแล้วใช่ไหมแต่ไก่ ตอนแรกเพิ่นกระแดสิเอารถเก๋งมาเนาะ
เอากำลังล่างแล้วนะไปเอารถเอารถเอารถกำลังแล้วค่ะ
เดี๋ยว อย่าทำกล้องเราตกนะ
ขากล่องก็บอกมานะยาย
เอาเอาอันนั้นไว้หน่อยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้ว เดี๋ยวยกลังก่อน
ลงทุนมาจ้า
เอารถเก๋งเข้าที่ตามดักเอาเด้อ
เบาๆนะ กล้องเราจะเหี่ย
โอ้ยจะมันยากหาใส่กระทงเลยมันต้องว่างพยานกล่องเฮียน่ะ
เอาลังนี้ก่อนเนาะ
ไอ้พวกนี้เอาไปหาเลยก็ได้อันนี้ทิ้งได้ไหมเนี่ย
ทิ้งไหนไม่มีถังขยะ
หึนั่นนั่นถังขยะอยู่นั่นพี่จ๋า
ไหน
โอ๊ยทิ้ง
เรามากันสามคนรถสี่คัน
เอานี่ไว้มุมนั่น
โอ๊ย ใครทำบาปกล้อง
เอานี่ไว้มุมนั่นไหมเออ เนี่ย
เอาไว้หน้ารถไหมล่ะ
ไม่ต้องหรอก เอาไว้มุมนี้แหละ
ฟิว
ไม่ปิวหรอก มุมนี้เชื่อพี่
ทำไมเขาไม่ให้ลังเรามาใส่หน่อยวะ
เออ นั่นแหละ
อันนี้ไว้หน้ารถด้วย
อืมเราจะเราจะใส่ถุงดำชะมดยกง่ายดี เวลาเอาลงอ่ะ
เออมันไม่มันนกผิวน้ำนะ
ใช่ กันขโมยด้วย
เราต้องไปจอดทวีกิจอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เมื่อยแล้วเจ้าของงานโอ๊ยอะ
โอ้ ยางขาดตาย
สะบัดสะบัด
ตายแท้
มันหนีไม่ค่อยอยู่เดะอันนี้นะ
บอกไว้เด้อผู้ใดเด้ออย่าหาตายจักเถอะ
ห่วย ดูยามหัวเราะ
นะ
ใช่หนูยกไหม
ใส่หนูยงเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวมาซื้อน้ำให้กิน
เอาไปงานค่ะ
งานงานเผาศพงานศพค่ะ
หมดยังนี่อันนี้
ไม่อะ
เอาหลอดหลอดหลอดมาใส่ด้วยหลอด
อันนี้ไง
นี่รอเนี่ย
นั่นน่ะฟองน้ำน่ะเอามา
อันนี้เอาไว้เดี๋ยว
หมดยังไอ้ที่มันจะกิน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วให้เพิ่นยกไก่แล้วเข้าไป
ขนมปังขนมปัง
จ๋าไปนารถจ๋า
อยู่หน้ารถ
อยู่นนเจริญค่ะบ้านครัวคุณอะไรนะ
เหลือไก่ รถก็ไม่ได้ล้าง
เห็ดเนี่ยไปไว้หน้ารถเดี๋ยว
บัดนั้นเพิ่นกระแดะเสียรถเก๋งมาเออสิคนไปได้บ่วู้รถเก๋งเพิ่นน่ะ
ที่ตลาดถึงห้อง
อะไรก็เล่ามาซอยเหรอแหม่
เอฟซีดาเด้อดา จ๊จ๋าเด้อ
ยะดาเด้อเข็นรถมาผู้เดียวสองคันเหรอ
ไม่อันนี้ของเราเราไม่ต้องเอาใส่นะ
เดือนเดือนละสองเดือน เดี๋ยวถ้าถ้าเราไปกินข้าวเสร็จไปกินข้าวเสร็จแล้วก็เดินไปไหนคะตอนลง
เฉาก๊วยล่ะ
บอกไว้ไว้หน้ารถไหม
อืมผงชูรสก็ซื้อเป็นโล
ไก่ที่ขายร้อยแปดสิบได้ร้อยห้าสิบเลยนี่
มันพ่อป่ะนี่
อันนี้ของเธอหรือของงาน
ของของเรา
เอาไปหน้ารถไปพักพ่อให้มีสองสี่มัน
เอาเอานี่
เฉาก๊วย
เอาใส่นี่ก็ได้ค่ะใส่นี่พ่อค่ะหมดขึ้นไป
อู้เต็มรถกระบะเลย อันนี้ไว้หน้ารถ
ไม่เดี๋ยวเราใส่ถุงเท้า
จ๊จ๋า
หือะไร
ให้หมด
หยิบกระเป๋าให้หน่อยดิกระเป๋า
อุ้ยเดี๋ยวเราสตาร์ทรถไปก่อนต้อง
เอาอยู่ข้างล่างเร็ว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 
เอาออกค่ะ
มีตังค์ไหมยี่
อะไรแต่แต่
ไม่มีใบยี่สิบมีแต่ใบห้าสิบ
เฮ็ดมันสินี่ว่าเอาไว้ข้างหน้าดีกว่าเฮ็ดใหญ่มันลวกแดดไหม
เออ
ได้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 มีตังค์ไหมล่ะ
แกไม่เอา
ไม่มีค่อยเดินไปให้แกก็ได้
ซื้อน้ำซื้ออะไรก็ได้ถ้าแกไม่เอาตังค์น้ำไหนนะซื้อน้ำอะไรกันเนี่ยเอา
ไม่เดี๋ยวไปกินอยู่อันนั้นเลย
จะไปกินอเมซอน
ใช่
เอาเฮ้ยเฮ้ยโหลโทษครับ
ไม่อันนี้
อันนี้ถุงปะอ๋อ
ไม่ มันมีของ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เอาอย่าไป มันจะปิดถ่ายบ่ได้
เอ้า
ปิดแล้วเด้อเสร็จเรียบร้อย อุ้ย
แล้วแต่เขาจะให้เท่าไหร่ล่ะ
เอ้ย ไปขับ
แค่อันนี้เองทวีกิจเนี่ย
อ้าวเหรอ
เขาเมื่อยที่สุดเลย
พี่ขาว คนไหนกันอยู่นี่คนคนสามคนอ่ะ
คนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะ
คนไหนคนไหน
คนนั้นน่ะ
คนนั้นอะ
เขาจะจ้อยเลยบอก
ไม่ นั่นน่ะ หันหลังอ่ะ เออ นี่ทำมืออย่างนี้น่ะ เออ นั่นน่ะ
เนี่ยดำๆเลยนะ
เออ นี่นี่หันหลังให้เขาเนี่ย
เอ้า อ๋อ แถมอันนี้
เออ
สามอัน ไปกันต่อ